สวัสดีจ้าสวัสดีเนวะวันนี้เขาก็สี่มาคุดจิร้ออีจ้าเขาก็สี่ลงคุดเบิง้งเขาก็เห็นหูจิรอ้อคงนึ่งอยู่เนี่ยน,น,น,นี่มันก็เป็นหูจิรอ้อเนาะนี่มันก็เป็นหูจิรอ้อแต่ว่าเขาที่ซ่อบเบิงเบ้งว่าหูยุใส่แล้เขาสี่ลงคุดเบิ้งเนาะเขาก็สิลงคุดเบิ้องว่าที่ลงซอบหูจิรอ้อเนาะเพราะมันยุใสอ่อยู่นี่ก็เด้อ นี <łość> ่ก็ไกด์ซืเห็นด้วยล่ะลงขุดใบเบิ้งไว้ขี้ล้อยังเยื่อยู่บ่เนาะเวลาไกด์ซือห้องนี่มันเขาก็ค่อยๆนะจะได้ก็ถื่อจิล้อล่ะเออเด้อเด้อเห็นละเห็นตัวจีลล้อละเห็นปะเด้อ เออได้ละได้ตัวจีรอแล้วเด้อตัวทำอิดเลยมาขุดเองเลยเด้อตัวจีรอตัวนี้มันก็ใหญ่ดีงันดีขุดเวลากันเวนมันก็แห้งแจ้งน้อยนึงน่ะก็ขุดได้ง่ายน้อยนึงเออได้แล้วเด้อเขาจะไปขุดต่อน่ะเราก็สิขุดโพตอนนี้เนาะขุดเบื้องไว้จีรอนยังยื้อยู่บ่อันนี้มันก็เป็นคูจีรอจ้ะจีรอมันจะกินใบไม้ใบอีกอย่างนี่เนาะ มากินเนี่ยนี่ยอาหารให้เหมือนวอดวายนะเอออันนี้เออเคยเสห์เห็นเลยเด้อเค้เสหเห็นตัวจีลน่แหละมีมันก็ใกล้สห์เห็นตัวจีโลแล้วเนาะเขาก็สิเอาให้เบิ้งเด้อตัวจีโล่อันนี้จะเขาเสหเอาให้เบิ้งจ้า เออได้ละได้ตัวที่สองเลยจ้าตัวจีร้อนใหญ่ายเบื้องเด้อเฮาก็มางคุดเวลากันเวนจ้าไดด้้้แลวเอตัวที่สองเนาะตัวที่สองได้ได้ละเฮาก็คุดได้สองตัวละเฮาก็เสี่ยวใส่ตุ๊กน้ำนี่เออเสี่ยวส่วนล้วก็เชี่ยวอีกอย่างให้จิโร่กินให้มังบวตายเนาะเฮาก็มีอีกอย่างคุดเฮาก็มีไปซ้อนเนาะ ก็เอาสุดทีนี้มาใส่ทีละ,ะก็ไปค้นกากันว่าสิได้ไร่สั่นใดเนาะไปไปห่มไปค้นกำกันอิจ้าเนาะนี่มันก็เป็นหูจิละอีจา้าหูจิลอก็เป็นวันนี้มันมันมีฟูอยู่วะเออนี่ก็เม่นหูจ้ะเขาก็าสิลองค้นเบิ้งเนาะลองค้นเบิ้งวะยังดูเขาก็าเบิ้องบันทึกกันว่าวิธีค้นเนาะ เนี่ยขึ้ามาขุดเรื่งเนาะขึ้นวนน้อนยังเยอะอยู่เลเนาะมาขุดเวลาตะเวนเลยตนเช้าเลยเด้อเราจะมาขุดตอนเช้าเลยนเนาะเราก็ขุดได้แล้วเนาะเราก็ข,ขุดได้ตัวที่ร้อนเด้อคู่นี้มันก็อยู่นี่

เด้อเด้อเด้อตัวจีลอละตัวใหญ่ขนาดเลยตัวหัวแดงๆแบบนี้นะเอาเสียวใส่ตัวนี้เลยอืมเข้าไปในเลยไปเบ็ดเราก็มาห่อคูจีลออีกแล้วนาะนี่ก็เป็นคูจีลอเราก็สิลองคุดเบิ้งละว่ามันยังอยู่ใช่ปะเขเบิ้งเป็นนังกันจ้านี่ก็เป็นคูจีลอจ้าดูเป็นนังกันจ้าสวัสดีจ้า เรา,าิคุดกินเละนีม่มันก็นเป็นฟูกินละจ้ะนี่จะ้ะเอา,าิคุดไว้กินใ่้ ได้ละเห็นละจิลอยอยู่ในละ่ะอุ้ยได้ละได้ตัวจิลอเลยจ้าตัดใหญ่ขนาดเลยเดินใกล้ใกลอืมตัวใหญ่ขนาดเลยเขาก็คดยุคนี้มานเนาะได้ตัวนึงแหละเขาก็จะไปคดต่อจ้าเขาก็จะเอาไว้ค่ะ ไปเบิ้งคิดน้าจะไปเบิ้งว่าเขาสิขุดต่อได้ไหลสันใดเนาะตัวจีโรดไปลังกันเว้นเด็กกับรันฮอนแล,ล้วเนาะเดอ้อเด้อไปขุดต่อจ้าเขาสิจัดตัวจีโรดสิไปละไปละไปละนี่มันก็เป็นคูจิโรดจ้าเขาซิเบิ้งว่าอยูย่ใสเนาะ เอ,อย้ยนี่แหละฮงกษิคุดเบ่งนาะมันยังยูอยู่บนนะ่ะมันก็เป็นผู้จิอจ้านี่ก็เป็นทนทเข้าวนะาะฮงกา็ทำข้าวของจีลอฮนะองกีคุดเบ่นง,เนงน่นะจิอจินเลาะจิ๋เลาะมันก็กนะินินอออิจจิิ นี่มันก็เป็นหูจีเลาะลองสิคุด,ดูว,ออดว,ว่าจนะีเลยังอยู่หรือเป่าเนอะเออเห็นนะเด้อเห็นตัจีเลาะละมาเบิ่งใกล้ๆดูเอลกอมาใกล้ๆดูเห็นนะเด้อเห็นนะเด้อเด้อเด้อตัวจีโล เลยแหละอือฮาก็เอามาไบใหม่นี่เลยได้ตัวจีโร่แล้วเด้อเออได้ละได้ตัวจีโร่ละมันจะเป็นอันนี้อือม,มันก็จะเป็นอันนี้เนาะแล้วก็มีตินมีมือนั่นั่นห้องใต้ดินอันนี้นะเองไหมเงินขนาดเลยตัวจีโร่นี่ Uhm, đây là họ có xe vai rồi nọ họ có xe vai họ có xe bay khu to nọ ta cái bánh mình cầm cha vay cha đi cả có biển Fuji lôi cha họ có xe lông khu đông nọ họ có họ khu họ có thanh फोनला เพราะซ่บตะนกันเนาะซีเมนต์เ่บ่เนาะนี่ก็มันก็เป็นเาสิซอบว่ายังมีโฮอยู่บ่เนาะเออเห็นทานเข้าไปแล้วเนทานเข้าเนาะอันนี้ก็เป็นทานเข้าจิเฮาก็สิลงขุดเบิ่งเนาะนี่ก็มันก็เป็นโฮละเฮาก็สิลงขุดเบิ่งจ้าโนี่ก่ไกเติเลย ยืนละยืนรออยู่นี่แหละิ่ตัวที่็อ ยังดันได้จ้ะเออได้แล้วเด้ออยูไ่ไหนนี่ตุจิโลเออเห็นละเห็นใกล้วะ่ะเห็นแล้วเด้อพี่น้องจิเลาะอยู่ในจ้านี่จ้าตัวจิเลโคตรด้ละเห็นได้ละตัวจิเลาะมันจะเป็นนี่นะสอวนยา แค่เนี้ยว่าขุดไก่เทไกบ้านเลยคือนี่ก็ได้ถ้าก็ไปขุดต่อจ้าไปจ้าเลาก็สิขุดเบ้างเนาอน,นี่ก็เป็นถูนี่ก็เป็นถูจ้าเฮ้ยได้ละ่ะเด้อยวตัวจิ๋ว

ชิล้อก็กินใบไม้ใบหยิงเนาะกินเลยนี่เนาะขอกินขอกินเนาะมันจะเป็นนี่เนาะที่ขุดเบิรงยังรู้กันหมดเนาะเออเห็นละเห็นคือชิล้อละ ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวน้อยเออเห็นแล้วเอาตัวสิไปคุดต่อจ้าไปคุดนน้ำกันจ้าไปซะเออตัวใหญ่กว่าตัวนี้ จ้งว่ะเดี๋ตัวใจแล้วเด้อตัวจะรอตัวนี้ตัวนี้ง่ายก็สร้างมือละสร้างแนวซีละแน่แล้วเด้อเาก็สิไปคุตอจ้ะเด้อตัวจรอใหญ่ขนาดเลยตัวนี้ก่อนแดงๆเนาะได้ตัวใหญ่ขนาดเลยตัวจะรอนี่เบิ่งนํากันจ้บ่ได้จัตัวเนาะ เด้อเด้อขึ้มาเด้อมีแตตอน่ๆหมดเลยแงนำการจ้าากัาไดท่นี้นะก็เลยไหย,ยอตวันบนทางขึ้นมาหมดเออดะเด้อไม่ได้ากปกได้เทน่นะ เขาก็มาขุดเอาเพื่อเป็นกะเอาก็ไปใช้เป็นละกันเบ็ดละมาใส่นี่เลยขึ้นได้เลยนะขุก็มาขุด ันนี้เด้อเบิ้งนํากันเนาะว่าสิได้ไหลท่าใดตัวจิร้อนกับแดงขึ้นมาละกับแงขึ้นมาถ้าจีร้อขึ้นมากันเด้อไหลเติเลยมันนี่ได้เติร์ดเบื้งละขึ้นมาติร์ดงตัวที่สกับแดงซี่ขึ้นมาเนักเบื้องนำนำกันเนาะวันนี้เฮาก็มาคุดเวลากันเวีเนาะมันก็คุดได้ง่ายมันก็เห็นชื่อได้ละก็ติดตามเบิ่งนํากันเนาะคลิปหน้าเนาะค่ะก็สิมาคุดอีกจ้า มืัอนี้เขาก็มาเจอกันแค่นี้จ้าเขาก็ติดตันเบื้องไปคิดหน้าเนาะมันบำนังกันก็ได้รายยู่แต่ว่ามันก็ยู่ในเขาก็ปรเห็นเขาก็่ได้ได้นี่จ้าง่ายๆจ้ามืัอนี้เขาก็มาเจอกันแค่นี้เนาะก็ติดตันเบื้องคิดหน้าติดตันโดยคิดหน้าเนาะเพราะว่าเขาสิได้ไล่ซ้ำใดมืัอนี้เขาก็ได้ซ้ำนี้เขาก็ผูกใจเนาะเขาก็ดีใจคือว่า เขาก็คู่เดียวก็มาคุดเองนะคุดเองด้วยมือเลยเด้อเขาก็พูดใจว่าเขาก็คุดได้จิตล้อไหลต็มขนาดเลยเขาก็เจอกันคลิปน่าจะติดตามเบิ้งคลิปน่าจะพอเขาซีไทยได้ไหลซ้ำได้แล้วเขาก็ซีุนได้ไหลซ้ำได้ก็เบิ้งคลิปน่าจะขอบใจขอบคนทุกทุกกำลังใจเด้อว่าขอคนขอใจคนที่ดูคลิปนี้ให้จบจ้าขอบใจจ้าเจอกันคลิปน่าจะบาย